สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของ คำคล้องจองนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู PowerPoint กันก่อนนะคะ คำคล้องจองนะคะก็คือ คำที่มีเสียงสระนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดเดียวกันนะคะ แต่มีพยัญชนะต้นนะคะ และวรรณยุกต์นะคะต่างกัน อย่างเช่นคำว่า อย่างเช่นคำว่า อ่ากลิ้งนะคะ กับคำว่าผิงนะคะ ถ้ามีเสียงสระเดียวกันนะคะ แล้วตัวสะกดเดียวกัน อันนี้เรียกว่าคำคล้องจอง แต่ถ้าคำว่าโอ่งกับคำว่าอ่างนะคะ จะไม่คล้องจองกันนะคะ เพราะว่า สระนะคะ สระไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะคำคล้องจองนะคะมีหลายแบบเลยนะคะ ได้แก่คำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ เด็กๆคำคล้องจองหนึ่งพยางค์อย่างเช่นคำว่าน้ำคำว่าขำนะคะคำว่ารำนั่นเองนะคะ ซึ่งคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ ก็จะมีคำว่าหินคำว่ากินคำว่าบินนะคะ อ่ะหรือว่าจะเป็นคำว่ายืนคำว่าลื่นคำว่าพื้นนะคะ เป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ ซึ่งก็จะมีสระเดียวกันนะคะ และตัวสะกดที่ พยัญชนะลงท้ายนะคะ ของคำเนี่ยตัวเดียวกันนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่าแก้วนะคะ คำว่าแก้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงวรรณยุกต์นะคะ แต่ก็ยังคล้องจองกันนะคะ เพราะยังมีสระเดียวกันนะคะ และตัวสะกดเดียวกันนั่นเองเนาะก็คือจะจัดอยู่ใน สัมผัสเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคำคล้องจองนะคะสองพยางค์นะคะ คำคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า ไขควงนะคะห่วงย่าง ล้างจานนั่นเองนะคะ ก็จะมีสระเดียวกันนะคะ และตัวสะกดเดียวกันนะคะ ที่สำคัญเลยคือตัวสะกดนะคะ เดียวกันนะคะ ก็จะ อ่าคล้องจองกันนั่นเองนะคะอ่าต่อมาคำว่าปากกาผ้าห่มถึงแม้จะมีเสียงวรรณยุกต์นะคะแต่ถ้ามีสระเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำคล้องจองเนาะตัวสะกดเดียวกันด้วยนะคะ ปากกาผ้าห่มร่มใหญ่นะคะ ต่อมานะคะคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ก็จะมีคำว่าดอกไม้นะคะ ใบบัวนะคะ ถั่วแระนั่นเองนะคะ ดอกไม้คำว่าไม้นะคะ สัมผัสกับคำว่าใบนะคะคำว่าบัวนะคะ สัมผัสกับคำว่าถั่วนั่นเองนะคะถึงแม้จะมีวรรณยุกต์นะคะ แต่ก็ยังสัมผัสกันได้นะคะ เพราะว่ามีสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะคำว่ามะเขือนะคะ อ่าเสือโคร่งนะคะโรงเรียนนะคะมะเขือเสือโคร่งเสือโคร่งโรงเรียนนะคะสัมผัสกันต่อมานะคะมาดู คำคล้องจองนะคะกี่พยางค์เอ่ยอ่าคำคล้องจองสามพยางค์นั่นเองนะคะอย่างเช่นส้มเขียวหวานนะคะจานสีเขียวเที่ยวทะเลนั่นเองนะคะ อ่าอย่างเช่นส้มเขียวหวานนะคะคำว่าหวานสัมผัสกับคำว่าจานนะคะ สีเขียวคำว่าเขียวสัมผัสกับคำว่าเที่ยวนะคะเด็กๆต่อมานะคะสีชมพูตู้เสื้อผ้ากาน้ำร้อนนะคะสีชมพูคำว่าภูนะคะสัมผัสกับคำว่าตู้นะคะต่อมาคำว่าผ้าสัมผัสกับคำว่ากานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดู การแต่งนะคะการแต่งตอนแต่งชั้นนะคะสัมผัสนะคะมาดูกันนี่ของของเธอนั่นของของฉันมันสับเปลี่ยนกันฉันคืนให้เธอนะคะคำว่ากันกับคำว่าฉันนะคะนี่ของของเธอที่ทำตกไว้ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอนะคะคำว่าได้กับคำว่าให้นั่นเองนะคะเด็กๆคำคล้องจองนะคะในบทร้อยกรองเนี่ยจะทำให้ผู้อ่านนะคะจดจำเนื้อหาบทร้อยกรองได้ง่ายนะคะด้วยการใช้คำนะคะใช้สระมาตราตัวสะกดเหมือนกันในวรรค เดียวกันนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นวรรครับนะคะวรรคตรงข้ามนะคะวรรคถัดไปนะคะ ต่อมานะคะคำคล้องจองใบงานของพวกเรานะคะเด็กๆเขียนคำคล้องจองต่อ ไปนี้นะคะอย่างเช่นคนดีนะคะ อ่าก็จะมีสองพยางค์ดังนั้นเราจะต้องแต่งนะคะคำต่อไปคือสองพยางค์และต้องขึ้นต้นด้วยอ่า ต้องมีสระอีนะคะ คนดี คนดี มีใจ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะสัมผัสไปเรื่อยๆนะคะ คนดีมีใจ ในกาย อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะให้สัมผัสคำสุดท้ายไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆไม่ยากนะลองแต่งสัมผัสดูนะคะถ้ามีข้อสงสัยสอบถามนะคะเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ